พอพอชิดพอแค่นั้นแหละ พอพอ เออนี่แหละของคุณอ่ะทีนี้มา
เปลี่ยนของเขาเหรอ
เห็นไหมของคุณอ่ะทีนี้ฝั่งซ้ายอ่ะ ไป ไม่เอาเลยไหมไปเดิน
เดินเข้าเดินเข้า
เก็บเล่น
ขยับดิพี่ขยับรับบอล
เออนั่นแหละแค่นั้นแหละ
มันหลุดไม่น่าเข้า
ดิ
ตะกอนขึ้นไปอีกตะกอนไม่อยู่หลัง
หรอกมันต้องคุมไว้บอลเขามีอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวเข้าหลุดทำไมเออ
พอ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 เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไม่ต้องไป
มันต้องเปิดที่คนก่อน
เราสายเช็คตัวเองได้นะ
เออ
พอพอไม่ต้องไปไล่เอ้ยเดี๋ยวมา
แล้วบอลก็เปิดไปแต่ฝั่งนู้น เออ
เออชิดดูซ้ายนะ
ฝั่งเขาเล่นไม่ได้ก็ยังเปิดไปแต่ฝั่งนู้น
ฝั่งซ้ายของคุณเลยนะ มาเรื่อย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 เล่นมา เอออย่าถอยอย่าถอยแค่นั้นแหละ
เอาก้อนหลังเล่าโยนเล่า
ทาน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 
เอาเอาหมดเลยควันอย่างเนี้ยเออแค่นั้นแหละ
ดีแล้วได้รับตำแหน่งใหม่ปะ
ช่างภาพ
เชียร์มาซ้ายเนี่ยมาซ้ายเนี่ย
เอา นะเจ๊เอาดีทางช่างภาพใช่ไหม
ปีกซ้ายเนี่ย อ่าขึ้นมาซ้ายเนี่ยขึ้นมา
เนี่ยไม่ยอมมาเติมหนึ่งใกล้ๆ
มาไม่เป็นไร
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โยนมันไม่ได้ดอกบอลไม่มีแรงวิ่ง
บอลเท้าสุดเท้าป๋าไม่ฝากไม่โยนเงี้ยป๋า
แลนต้องหน้าเป้ารอเลยไม่มีลำหน้าไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่มีลำหน้าพี่แลนหน้าเป้าไปเลยเหมือนที่เราเล่นหญ้าเทียมอ่ะ
พอเช็ดไม่ต้องเข้าไปเยอะ
อย่าวิ่งหาวิ่งหาขาอ่อน
เออเนี่ยของคุณเนี่ยนี่แหละของคุณเนี่ย
วิ่งหาจะแรงหมด
ไม่ไล่ต่ออีก
ถ้าชิดมันอยู่จากตำแหน่งอ่ะมันจะนั่นมันจะไปเรียนตำแหน่งเขา
เนี่ย เขาเล่นเหมือนทีมเหลืองเลย เล่นเหมือนทีมเดียวเลยเนี่ยทิ้งหน้าไว้ข้างเลยเห็นไหม
เอา
พูดเมื่อไหร่ปุ๊บเรียบร้อยเลยป๋าบอกเลย
แอนตัวน่ะให้เขาตัวดิ
รับบอลนะพี่รับบอลหน่อย
ใช่ต้องให้
เสร็จเลย
ไปให้เขาเลยก็ตัวน่ะ
บอล เนี่ยลูกเนี่ยคือเสียเปรียบ
บอก ตัวกับตัวไม่รีบ
พลิกได้พลิกได้พลิกได้
เอาชัวร์
ครับ
หลังเข้านะหลังเข้าเนี่ยต้องให้ป๋าเนี่ยหยิบ ไม่เป็นไรเวลาเข้าไป
เอาก้อนเอาก้อน
เราเข้าบอลเร็ว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะ
จ้าหนึ่งต่อหนึ่งไม่ต้องรีบเห็นไหม
พี่อ๋อไปลองพี่อ๋อไปลอง
ให้เลยให้เลย
ไอ้หมูอ่ะให้ใกล้ๆเลยนั่น
ตะกอนขึ้นมาขึ้นมาไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
ไปทิ้งอีก
ให้เลยเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
ให้เขาก็ตัวน่ะ
พี่อ๋อไม่เอาพี่อ๋อขึ้นมา
รีบรีบไม่รีบเดี๋ยวบอลตาม
ขวาสุดไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดอ่ะ
ตัวนี้เขาเล่นได้อยู่แล้วเนี่ยเขาเล่นซีฟูเนี่ยเออ
ไอ้เบิร์ดอ่ะ
เล่นได้แล้ว
ก้อนเนี่ยมาชื้นชิดนี่ได้ไหมนี่ก้อนเนี่ย
ไปไปไปเติมไปพี่ชิดเติมไป
ใช่ เล่นดีตัวนี้เขาเล่นดี
นี่ โอ้ระวังกันระวังกัน สวยพี่สวย เสียอย่างเดียวไม่มีตะข่าย
บอลไม่ต้องไปยิงไกลหรอก
บอลครับบอลบอล
ยิงไงก็ไม่เข้า ฮะ ฮะ
น้ำผิงลงมาตัวหลังน้ำผิงเนี่ยน้ำผิง
บอลต่อบอลบอลต่อบอล
ถอยลงมาข้างหลังเนี่ยตรงวงกลมเนี่ย มาตรงวงกลมเนี่ย ถอยมาเลย
เออ คนเดียวคนเดียวนิ่มนิ่มนิ่ม เล่นยากฝากเลยใกล้ๆเออ ไม่ฝากแค่นี้เขาทำเกม ได้ไงล็อกทำไมให้ ไม่คือบอลมันไม่ให้อ่ะมันก็เสียจังหวะคือเรายืนตรงนั้นเนี่ย
วิ่งเข้าไปนั่นน่ะ
แค่นี้ก็เล่นได้อยู่แล้ว
ลงเลยพี่ลงเลยลงเลยเร็วบอลตามบอลตามเร่งอีกหน่อย
เออ แมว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 มันใกล้เลย
รับใกล้รับใกล้ เล่นใกล้เล่นใกล้
เราแย่งได้แต่เราเวลาก้าวไปไปไม่ได้ โอ้ยพี่หงก็ไม่ออกมาที ไม่ยอมออกมาแกเป็นอะไรของแกวะเนี่ย
ประตูไม่ยอมบอกเหรอ
ออกกระโดดใส่เลยทับกันเองก็ได้หรอก ไม่ยอมออกมา
พี่หมูแกนี่ให้เสียงเลย เอาไม่ถ่ายเหรอ
ตั้งไว้ตรงกลางอากาศ จะถ่ายก็ถ่ายหรอกขยับหมุน
หมุนยังไงวะ
อยู่ยังไม่หมุน ร้อน น้ำไปน้ำ
เรามิตรภาพครับ
ถึงก่อนช่วยช่วยช่วยหน่อย มงดิมงดิ ประตูมาเอาดิ
รับดิ
จับดิ จับเอาดิ กูไม่เป็น
ให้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 เสียงด้วยว่าประตูได้ใช้ได้
เยี่ยม
อ่าดูหน้าเตรียมหน้าเตรียม
หลังมาแล้วหลังมาแล้วหลังมาแล้วไปดิ พี่ชิดไปไหนพี่ชิดไม่ได้กินข้าวมาเหรอพี่
<laughs> นั่งรถรอนานรอผมนาน
หลังเข้าหลังเข้า
ไม่เป็นไรปกติเราห้าลูกขึ้น <laughs> ป๋าแลนสปีดเก้าหมดแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้วบอลมาแล้ว
เดี๋ยวตามเดี๋ยวตามละ
เออสวยป่ะ
ไปไปออกเร็วออกเร็วเลยเร็วเลย
โอ้ยไอ้บอลแค่นี้
ไม่ยากแท้ คนเดียว ให้ดิ
เอาไหมพี่หมูไปอยู่ข้างล่ะ
เราอย่ามั่วเลย
โอ้ตำแหน่งจะตายกลางหลัง
เล็ด เล็ด มันมันเป็นไงล่ะ
ฮะ
มันน้อยไปป่ะวะ
ไม่เป็นไร ทำไมมันซูมไม่ได้มันจะแตกเวลานะเวลาลงวิดีโอก็
อ๋อเหรอ หนึ่งอะไรหนึ่งจุดสองเหรอ
ธรรมดาก็หนึ่ง
ผมก็อุตส่าห์ซูมโถ
ก็ได้ไม่เป็นไร ซูมได้แต่กลางคืนนะครับ เวลาลงวิดีโอมันจะแตก เรียบดีดี กินอะไร เอาไปวิ่ง
จับฉลากออกเลยเหรอ โอ้โห
เจ็บไหน
ให้บอลยากมากเลย
ให้บอลยาก
ให้พี่หมูอยู่กลางพี่หมูมากลางเลยหลังกลางไป
มามาใครจะเปลี่ยนตัวมา
เด็กเท่ากันเลยเรียก เราไปเอาใครลงก่อน
เป็นไงเห็น ต่างคนต่างเล่น เออ ใช่ ต่างคนต่างคนต่างคนต่างเล่น
ป้าผมไปขยายยังไงไม่รู้พอดียัง ใช่ นี่
แล้วก็ดูส่งเชิงบอลไม่ได้สักอย่าง
นี่
ใช่ มันเล่นไม่เป็นระบบ
หลังเราก็เสียง่าย
เสียง่ายตลอดเลยหลัง
ไม่เอาเป็นคำถามได้ ขึ้นไปทำไมขนาดไม่ถูกรุดมาก็เอาสวยได้
มัน
ถ้ามันอยู่
มันก็
พอมันรุดตรงนี้คุณวิ่งทันเขาไหมล่ะไม่ทัน
มันไม่มีประโยชน์หรอกที่ขึ้นไปแล้วก็ไปทำมันไม่ได้เป็นตัวที่ขึ้นไปทำ
เซนเตอร์ตัวสั่งงานอยู่ขนาดเนี้ยรุดมาตัวเดียวเล่นสบาย
มันมีเวลาคืนอยู่ อย่าลวน
เสียเสียง่าย แม่นเลย
มันไม่มีประโยชน์
อ้าวเฮ้ย ใครยิงวะ
ไม่ได้ไม่ได้
เอา เอา เปลี่ยนของกัน
มันก็มีโอกาสเข้าเพราะว่าไฟมันส่องตาพอดี
มันมองไม่เห็น
ย่อยไป มันมืดเพราะว่า
ช้าไงก็ต้องเข้าอยู่โกก็รับไม่ได้อยู่
มันมีโอกาสเข้าแต่ว่ามันต้องแม่นหน่อย
ไปมัน
หรือเขาไม่ได้ตั้งใจยิงอาจจะลูกโยน
ให้ไปชน
เข้า
ไปมันต้องมีมุมด้วย
ครับ
ไปสนามไม่พอ
มันมีโอกาส
ไม่พอนะข้างหลัง
ไม่พอไม่พอ
ยังยังต้องมีไฟ
ตายตายกันหมด
เพราะว่าเขาเพิ่งมา
ตาว่ามัน
ไฟมาใหม่
มันมืดนะ
มันต้องอีกสองเสา
อะไร
หมูกลางไอ้หลังตามไว้
อะไรลูกโทษเหรอ
ไอ้ปกรณ์มายืนหลังนี่แหละ
ไม่ได้หมดแรงกันจ่าชาเลย
เซนเตอร์มันฟังประตูด้วย เขาฉีกไปเนี่ยนะ
พี่อ๋อวิ่งลงกลาง
ต่อไปต่อไปต่อไป
วิ่งกลางไว้
ต้องสั่งงานด้วย
เขาคอร์สเป็น แต่ยากนะคอร์สไม่เป็นเลย ยาก
คู่นั้นแม่ไม่ยืนใส่เลย ที่แกใส่
อันนี้มีแต่เห็น
นำหาไม่เป็นไร เรามีหน้าที่
พูดทำไม
ซ้อมไป
หมดแล้วเนี่ยไปซื้อใหม่ อยากจับ ยิง อุ้ยนั่นไงล่ะ
จะให้บอล
ขาแกจะเจ็บนี่เลยพิชิต
มันไม่ฝ่า
แล้วเจ้าของจะเจ็บ
ไม่ใช่มันต้องฝ่าแล้วก็ชิงเอา ถ้าไปเล่นอย่างนี้
ให้ใกล้ๆอย่างเงี้ย
คนเขาเฉย
จะเจ็บเอาเองเนี่ยตัวเองน่ะจะเจ็บอย่างเงี้ย
แล้วปล่อยแล้วเขาถึงเราแล้ว เขาปล่อยเมื่อไหร่เขาถึงเราเมื่อนั้นเพราะเขาจ้องอยู่แล้วไง จากมุมกว้างๆดันบีบเข้ามาใกล้ๆใกล้ๆ
เล่นยาก
ไม่ได้
มันมอเตอร์สองทีมอเตอร์สอง
หน้าอย่างเดียว หน้าเราช้า
ไปไปทำอะไรกัน
เออใคร
ไม่ใช่มันกลัวลูกแรกมันยิงสูงไง
ไม่มีหน้าอีก
โอ้โห เนี่ย
ฮะ
ให้
โอ้โห
กองหน้าคือฝาป๋อง
ไอ้
ที่แกอยากเล่น
โกงตัวเนี้ยยิงแป๊กฉลับเข้า
จริง แกชาร์จบอลดีเลยดี ใช่แกชอบเล่นกองหน้า
เหลือกี่นาที
แกก็ลอยขึ้นไปยิงได้
คือถ้าถ้าให้แกเล่นให้เล่นกองหน้า
แล้วกี่นาทีเนี่ยเราจับไหมเนี่ย
สามนาที สองสามนาที
เปลี่ยนอะไรดีวะ
เปลี่ยนเปลี่ยนสี่สิบลงไปหน่อยเร็วเผื่อเสมอ
เขาไม่ให้
เอดิ
ไม่ให้ต้องเปลี่ยนตามเหรียญ
ก็เปลี่ยนตามเลนเข้าไปเลยเอา
บังบังครับบัง
ทิปทิปไปลูก
เขาไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเขาเล่นไปเขา
เดี๋ยวเขาเล่นเกมหลังเลยเกมหลังเล่นทั้งเกม
เขากำลังเล่นได้ ซ้อมบอลซ้อมอย่าไปซีเรียสมาก
เฮ้ย เอาไปถึง เอาหลังตามมาหลังตามมา พี่หงดูขอบโกด้วย
เร็วเร็วสองนาทีสองนาที
มามาข้างนี้ข้างนี้
ไอ้กลางมาดิหมู
เข้าบอลเข้าบอล
กลางเขาทำ
โก้โก้ขยับไปอีก
เออ ไอ้กลางมาดิ
กลางเนี่ยพี่อ๋อเนี่ย
เออ มันไม่มองเห็นกว้างเนี่ยเขาทำเกมได้จะตายคนไอ้ตัวเสื้อ
แล้วแกชอบให้เผื่อด้วยนะ
เล่นดี
คือบอลไม่มีใครแต่ให้เผื่อแทนที่ให้ตัวมันไม่มีใครไม่ต้องจ่ายช่อง
ไม่ได้ซ้อมไงบอลบอก
เอาเลยเอาเลย
เออช่วยกันตัดมันกันแป๊บเดียว
แล้วแทงก่อนแทงก่อน
ให้ก่อนน่ะ
เอาข้างมานี่ข้างมาเนี่ย
ถูกแล้ว เออ ได้นะน่ะได้นะเตะแถวสองไปไหนอ่ะ แถวสองไปไหน เรียบร้อยพี่
เลทสี่สิบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทีเดียวทีเดียว
ไปนะ
สามสองสามสองหรือสี่สอง
สี่ห้า
สี่หรือห้าแล้วมั้ง
ไม่ถึงไม่ถึง
แล้วเราบอลพอบอลมีการเปลี่ยนตัวอยู่แล้วใช่ไหม
เอาแล้วชิดของชิด
โอเคโอเคโอเคดีดีดี
ได้
สามสอง สามสองไหม
หนึ่ง
สามสอง
สามสองดิ
สองแล้ว
อืม ลูกเดียวลูกเดียว ไม่เป็นไร เราเคยยิงเขาทีอย่างนี้ที่ไหน
เดียวอะไรหนู
ครับ ตอนนี้นะครับ